สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับ <coughs> ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับ มื้อนี้เรามาพ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสารคามนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันพุธที่ยี่สิบ หกนะยี่สิบเจ็ดนะครับมื้อนี้ยี่สิบเจ็ด วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพี่น้องอ่าทายดูซุมือก็ลืมวันลืมคืนแล้วล่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็ งัว ฝนบ่ตกนะครับมื้อนี้งัวหลายนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องอัปเดตราคาเปรียบเทียบราคานะครับเช็คราคาในแต่ละพื้นที่นะครับในแต่ละ แต่ละโตของเจ้าของแต่ละแต่ละคนนะครับผมว่าราคาสิเป็นจังไดสิถือสิแพงจังไดนะครับผมแล้วก็ถามเบอร์โทรแวดล้อมทายตำหนินะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษากัน สำหรับนายฮ้อยท่านใดที่อยู่ทั้งบ้านนอนเบิ่งอยู่ทั้งบ้านก็สามารถ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ทำการค้าในช่อง YouTube ได้นะครับโซเชียลนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเปิดราคาช่วงแรกกันเลยนะครับมื้อนี้นะครับผม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผมอ่ะขายไปขายมาเหลือสองตัว ก็รอเลย ตัวนี้เปิดเท่าไหร่กับพี่ห้าหมื่นเท่าไหร่กับนี่ ตัวนี้เปิดราคาไว้ห้าหมื่นหานะครับงัวแม่สาวนะครับสีแดงเข้มเลยสีน้ำตาลแดงเข้มนะครับ ส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบ เนี่ยแข้งขาทุกอย่างดีเบิดนะครับตำนี้ทุกอย่างบ่มี นี่หน้าตาเบื้องก่อนนะครับผมสวยงาม เออเบื้องแข้งเบื้องขามันนะครับผมแข้งขาตั้งข้อสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นว่าจักเดือนพี่สิบ งัวปีกว่าๆ ปีกว่าๆนะครับตัวนี้เด้อนะครับเปิดไว้ราคาห้าหมื่นห้าพันบาทรับประกันตำหนินะครับผมอ่าตัวแรกแม่สาวนะครับแม่สาว <coughs> มาเบิ่งตัวต่อไปสวัสดีครับผม มานำกันมานำกัน
กันจ้ะ
อ่ามานำกันมาเบิ่งแม่สาวน้อยแม่นางนี่แม่นางน้อยนะครับตัวนี้เปิดไว้จักบาทพี่
สองหมื่นห้าจ้ะ
สองหมื่นห้าพันบาทนะครับนี่นี่เบิ่งเด้อ นี่ว่าสองหมื่นห้าพันบาทนะครับผมแม่นางแม่สาวน้อยนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเมตรนี่ละ ร้อยสิบร้อยสิบห้านะครับผม แข้งขาทุกอย่างรับประกันคือกันตำนี้แวดล้อมส่วนอื่นไม่มีอย่างนะครับผมสองหมื่นห้าพันบาท อ้าวต่อรองได้สุดโตเมื่อคืนเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปส่งอยู่หาโตเพิ่นว่า นะครับขายเกือบเบิดแล้วเหลือสองโตมื้อนี้เช้านี่นะครับเอาพี่ฝากเบอร์โทรนะพี่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่
จ้า
อ่าเปลี่ยนซื้อแน่บ่บ่เอาอีหลีแล้วเปลี่ยนซื้อ
<laughs> เอาหอยลี่คือเก่าเลยจ้ะมันจังจำไง
เออไม่เอาอีหลีเนาะมันยังจะได้ขายไอ้เบิดมื้อนี้ขาดเบิดเลย
จ้า
เอาโอเคเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วนะครับพี่น้องเพิ่นเปิดราคาไว้สองโตนะครับผู้ใดสนอกสนใจนะครับงัวแม่นางแม่สาวโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้โอเคพี่ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ <coughs> ไปเบิ่งไปเบิ่งโตต่อไป อืม งัวงัวเนี่ยงัวหนาเนี่ยจังหน่อยสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ เอาเอามาสองตัวนี่บ่ครับผม
สองตัวน้อยเลยครับ
สองตัวเนาะตัวนี้แม่แม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
ว่าเบิ่งงัวแม่สาวตัวนี้นะครับผม สีน้ำตาลแดงเข้มเลยงัวจักปีแล้วพี่
ว่า เขา สิเขาสองปีครับ
สิเข้าสองปีเนาะแขวท่านล้นแม่นบ่
จากรุ่นพอดีครับ
อ๋อแขวล้นพอดีนะครับนี่งัวประมาณสองปีสิเข้าสองปีนะครับพี่น้องเบิ่งต่างข้อเบิ่งแข้งขามันมีตำหนิบ่พี่
บอครับผมมีตำหนิ
ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังเนาะมีมีด่างในส่วงจังหน่อยเนาะ นะครับบ่เป็นหยังนะครับตัวนี้อาจจะเป็นกรรมพันธุ์ของงัวนะครับเบิ่ง เบิ่งโค่นหางนะครับพี่น้องโค่นหางเครื่องเพศนะครับเครื่องเพศดำๆแข้งขาสวยงามนะครับนี่ตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับพี่
เปิดไปหาที่หาครับ
ตัวนี้เปิดราคาบ่แพงนะครับผมห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้นะครับห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับงัวแม่สาวแม่นางสีส้นสองปีแล้วล่ะเพิ่นว่านะครับผม เอามาเบิ่งอีกถัดไปอีกตัวหนึ่งของเพิ่นคือกัน ตัวนี้ก็งามคือกันเนาะพี่เนาะ ตัวนี้ก็ง่วงงามคือกันนะครับนี่ เอาจักจักปีพี่ตัวนี้ปี
ปี
ปีกว่าๆ ตัวนี้ปีกว่าๆนะครับผมส่วนสูงอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบนี่แหละนะครับแข้งขาทุกอย่างดีเบิดเนาะครับ ตำนี้แวดล้อมส่วนอื่นว่ามีหยังนะครับนี่ มีแต่ความสวยความงามนะครับผู้ใดสนใจงัวแม่สาวอยู่หาอยู่นะครับงัวปีกว่าๆนะครับ ตำนี้แวดล้อมส่วนอื่นว่ามีหยังนะครับเดี๋ยวทายโค่นหางให้เบิ่งน้ำ อ่าโค่นหางเครื่องเพศนะครับเครื่องเพศดำๆนะครับ ลำแข้งลำขามันก็สวยงามคือกันเปิดไว้จักบาทครับตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาบ่แพงนะครับพี่น้องสามหมื่นเก้านี่ต่อรองลงได้อีกนะครับเนาะ อ่าต่อรองลงได้อีกคนว่าสามหมื่นเก้าพันบาท เอาเพิ่นเอามาเปิดสองตัวนะครับพี่น้องมีแต่งัวตัวงามๆนี่นะครับผู้ใดสนอกสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามต่อรองกันได้ข้อมูลต่างๆนะครับคันบ่ชัวร์ก็โทรเข้าสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นอีกทีนึงนะครับอ้าวฝากเบอร์โทรนะครับพี่ อ่าเบอร์โทรเพิ่นเด้อศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่เจ็ดสี่หนึ่ง
สี่เจ็ดสี่หนึ่งพี่หยังครับพี่
ตรงนี้ครับ
พี่ทองมีนะครับมาจากไสครับพี่
ราคาเนี่ยครับ
สารคามนะครับนี่งัวเพิ่นสองตัวเด้อครับพี่น้อง เอาผู้ใดหาอยู่สนอกสนใจงัวแม่สาวโทรเข้ามาครับเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วเด้ออ่ะไปต่อตัวต่อไปครับผม <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสิบเดียว
สิบเดียวสิบเดียวเพิ่นว่า พี่เซนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ตัวนี้ทองแรกครับทองหกแปดแยกเพศ
ตัวนี้ท้องแรกแม่นบ่ท้องจักเดือนพี่
ทองสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนแยกเพศแม่นบ่
ครับหกแปดแยก
ท้องตัวใดไว้ครับพี่
หกแปดแยกเพศครับ
อ่า เค เอฟ หกแปดแยกเพศนะครับผมท้องแรกแม่นบ่ครับ
ทองแรก
อ่าส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่พี่ประมาณ
ห้าสิบครับผม
ส่วนสูงโดยประมาณร้อยห้าสิบนะครับผม นะครับร้อยห้าสิบบวกกุละ
ร้อยห้าสิบนี่ละ
อ่าบวกลบเนาะ นะครับตำนี้แวดล้อมมีบ่ครับตัวนี้
กันทุกแนวครับ
ประกันทุกอย่างทุกแนวนะครับพี่น้องแข้งขาทุกอย่างทกถอนเพิ่นรับประกันให้เบิดนะครับนี่หน้าตาสวยงามนะครับเป็นงัวท้องแรกนะครับ เค เอฟ หกแปดแยกเพศนะครับนี่ เอาเบื้องหน้าตาลองช่องเลยนะครับผมตัวนี้ เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไปแสนหนึ่งครับ
หนึ่งแสนบาทนะครับตัวนี้หนึ่งแสนบาทนี่
อันนั้นเก้าหนึ่ง
<laughs> ตัวนี้
มันหยอกหยอกมันหยอกหยอกพี่มันหยอกหยอกมันหยอกมันหยอก
มันหยอกกันบ่ เอาเอามาถ่ายเบิ่งโค่นหางเพิ่นก่อนนี่ ถ่ายเบิ่งโค่นหางโค่นหางใหญ่ๆเครื่องเพชรดำๆนะครับผมงวดตัวนี้งามนะครับราคาหนึ่งแสนบาทต่อรองได้นะครับเนาะ
ลองได้
ต่อรองลงได้นะครับพี่น้อง นะครับงัวงามๆเบิ่งหางยาวเกือบตกดินนะครับเนี่ยหางยาวเกือบลากดินเลยนะครับนี่ โอเคเลยสวยๆ นะครับตัวนี้มันเป็นลูกของตัวใดบ่ครับนี่
อ่าไอ้เขาต้องว่าเป็นลูกเคฟสามหนึ่งครับต้องเอาเห็ดใบเสีย
เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับตัวนี้เพิ่นเฮ็ดใบเสียก็บ่เป็นหยังดอกงัวงามนะครับผมเปิดราคาไว้หนึ่งแสนบาทต่อรองได้นะครับอ่ารับประกันทองพร้อมเนาะ
ประกันทองครับ
ประกันทองมีใบมีใบผสมพร้อมนะครับผม
นี่ใบผสมครับใบผสมเลย
อ่ะโอเคมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งของเพิ่นนะครับ
อันนี้ลูกหาสองศูนย์
ลูก
คิดเก่านี่คิดเก่าง้วนะ
ลูกซีไว้บ่
หาสองศูนย์ครับ
ลูกหาสองศูนย์เพิ่นว่านี่นะครับผม
ทองร่อนโคหาสามเก้า
ตัวนี้ท้องท้องได้ก็
ลอนโคห้าสามเก้าแยกเพศ
ท้องล้นโกหาสามเก้าแยกเพศนะครับผมได้จักเดือนแล้วครับผม
ที่เขาสามเดือนครับ
ท้องสิเขาสามเดือนนะครับตัวนี้หลุนธรรมชาติบ่
บอครับเห็ดครับ
อ๋อ อ๋อตัวนี้เห็ดเขามาเนาะ
วันวันที่สองนี่ก็เขาสามเดือน
วันที่สองนี่เขาสามเดือนนะครับเพิ่นท้องไว้เรียบร้อยนะครับรับประกันท้องพร้อมนะครับตัวนี้ตำหนิมีบ่ครับผม
ผมมีครับ
ตำหนิแวดล้อมบ่มีหยังนะครับผิวสีน้ำตาลแดงเข้มเลยนี่นะครับเป็นงัวแม่สาวจักจักปีแล้วพี่ปีเท่าไหร่
อันนี้ยี่สิบสามเดือนครับท้องแรก
เอ่อ ยี่สิบสามเดือนเนาะ
ครับยี่สิบสามเดือนท้องแรก
นะครับท้องแรกพร้อมนะครับยี่สิบสามเดือนนะครับตำหนิแวดล้อมบ่มีนะครับมีแต่ความงามนะครับตัวนี้ตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับพี่
เปิดไปสองแสนครับ
ตัวนี้เปิดราคาไว้สองแสนอ่าคือจะคือจังแพงกว่าตัวนั้นเป็นเป็นเอ่อลูกของตัวใดตัวนี้
ห้าสองศูนย์ครับ
หาสองศูนย์เนาะอ่าตัวนี้เป็นลูกของหาสองศูนย์มีใบอยู่บ่ครับนี่
มีใบครับมีใบ
อ๋อตัวนี้มีใบนะครับผม
ใบมีหลอด
อ่ามีใบมีหลอดนะครับนี่หน้าตาพี่น้องหน้าตาเบิ่งก่อนนะครับเพิ่นเปิดไว้สองแสนเนาะ สองแสนบาทนะครับผู้ใดหาอยู่ได้ง่วงงามๆนะครับพี่น้อง
ท้องร้อนโคแยก
นะครับเพิ่นแยกเพศเรียบร้อยนะครับผมรับประกันท้องรับประกันม่านแข้งขาทุกอย่างนะครับผิว สวยงามนะครับเอามาสองตัวนี้บ่ครับมื้อนี้ อ๋อตัวนี้สองแสนนะครับตัวนี้ตัวนี้หนึ่งแสนบาทนะครับผม
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบ
อ่าสิบหมื่นเพิ่นว่าสิบหมื่นต่อรองได้อยู่ดอก <laughs> พร้อมขนส่งเนาะ
ครับผม
อ่าพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งคุณว่าอ่ะฝากเบอร์โทรนะครับผู้ใดสิฝาก
เก้าสี่ครับ
อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าสี่
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
สี่หนึ่งสี่เจ็ดครับ
สี่หนึ่งสี่เจ็ดในหอยยังครับผม
ครับผม ท็อปครับซื้อท็อป
ในหอยท็อปเนาะ
ครับผม
อายุบ้านนี่มีฟาร์มอยู่บ่
มีอยู่ครับผม
อยู่บ้านก็มีงัวหลายคือกันเนาะ
มีอยู่ครับ
นะครับอ่ะโอเคขอบคุณรายละเอียดต่างๆนะครับขอบคุณครับผม อ่าผู้ใดสนอกสนใจนะครับพี่น้องงัวสองตัวนี่ราคาหนึ่งแสนกับสองแสนบาทนะครับผมทองทั้งสองตัวอ่าสนใจก็โทรเข้ามา
สามสิบจังแจ๋ว
อ่าต่อรองกันได้นะครับขนส่งรับประกัน เอามาเบิ่งของเพิ่นอีกหวัดดีครับผมหวัดดีครับ เอาตัวนี้เป็นสไตล์ไหนเนาะครับนี่
ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
เอาตัวนี้มาเบิ่งนะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้มีใบเกิดบ่
นี่ครับ
<coughs> ตัวนี้มีใบเกิดเรียบร้อยนะครับ สีน้ำตาลแดงเข้มเลยตัวนี้ อ่าเพิ่นมีใบเกิดนะครับผมจักเดือนแล้วครับงวดตัวนี้
เรียนกว่า
อ่างวดตัวนี้อ่าได้สองเดือนกว่าๆนะครับผม นี่นี่เพิ่นมีใบใบ เค เอฟ สามหนึ่ง ใบเกิดพร้อมนะครับมีใบมีหลอดพร้อมอ่ะเอาใบไว้ซะก่อนเดี๋ยวจะเสียลูกค้าถามหา เอาของแม่มันนี่ได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ลูกแรกครับลูกแรกลูกแรก
ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกนะครับแต่ว่าได้ได้ส่งอ่าตัวนี้หูกระทบเนาะ หูกระทบทรงยาวทรงใหญ่นะครับทรงยาวทรงสูงเลยล่ะตัวนี้ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบบวกหมดละ นะครับแข้งขาทุกอย่างทั้งแม่ทั้งลูกดีเบิดบ่ครับ
ดีไหมครับ
อ่าตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นมีบ่ อ่าตำหนิเพิ่นรับประกันเบิดนะครับผมนี่เอาทายเบิ่ง ลูกอ่า ลูกอ่าลูกยังก็ เค เอฟ บ่
เคสาม
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งแดงจึงคืงเลยพี่น้องนี่สวยๆนะครับนี่ตั้งข้อยุ่ยๆนะครับผม นะครับ เอาเดี๋ยวทายทายเบิ่งอ่าแม่มันก่อน แวดล้อมให้เบิ่ง เอาโค่นหางเครื่องเพศลำแข้งลำขามันสวยงามเบิดนะครับผมรับประกันนะครับคมนี่ คมนี่เปิดจักบาทครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่น อ้าว พวด ตัวน้อยๆก็ไปโคมเพิ่น โคมนี่เปิดหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผม
ชื่อบักเทิกลุงชื่อบักเทิกไอ้ไฟอะไรไม่
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้นะครับเนาะเอามาโคมเดียวนี่บ่
ครับ
เอาเพิ่นเอามาโคมหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อรองลงได้นะครับผมรับประกันตำหนิตำโค่นทุกอย่าง เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสองห้าหนึ่งหกห้าห้าสามเก้าครับ
ศูนย์เก้าสองห้าหนึ่งหก
ห้าห้าสามเก้า
ห้าห้าสามเก้า
เพี้ยวเพี้ยวครับ
ในหอยเพี้ยวเนาะสารคามเฮานี่บ่
ครับใกล้ๆเนี่ยครับ
อ่าใกล้ๆเฮานี่ล่ะบ้านหันเฮานี่ล่ะนะครับ
บอบอครับบ้านลาดบ้านเกิ้งครับ
อ๋อบ้านลาดบ้านลาดครับนี่บ่
ครับพัฒนาเนี่ยครับ
เออเออเออทางผมขี่รถมาเมื่อกี้นี่ล่ะ
ครับ
นะครับผมอ๋อโอเคราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับพี่น้องโอเคขอบคุณครับผมผู้ใดสนอกสนใจงัวแม่ลูกนะครับผมลูก เค เอฟ สามหนึ่งสวยๆเลยตัวนี้โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นต่อรองได้เพิ่นพร้อมขนส่งนะครับ เอาไปต่อโตต่อไปอีกนะครับผม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเอาตัวใดมาเปิดพี่มื้อนี่ ตัวนี้บอกตัวนี้เขาเอิ้นนี่ยังนี่แองกัดบอกคือเซลโลเล่
มันผสม
ผสม
แม่น
เอาตัวนี้มาเบิ่ง มาเบิ่งว่าสายเหนือเนาะสายขุนเนาะพี่เนาะ ผสมนะครับเป็นเป็นน่าสิเป็นเชลโลเล่ผสม
ผมกัด
ก็บอกบ่ถือคือกันผสมกัดนะครับผสมแองกัดไว้นี่ตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่
เปิดไปสองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ด ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไว้สองหมื่นเจ็ดพันนะครับผมต่อรองได้นะครับงัวผสมงัวสายเหนือนะครับตัวนี้เอาผู้ใดหาอยู่ นะ
เก่งครับเชื่อง
กินเกี้ยงเชื่องเนาะ เอาทายให้เบิ่ง สายพันธุ์ผสม นะครับ สองหมื่นเจ็ดบ่พี่ เอาสองหมื่นเจ็ดผู้ใดอยากได้ตำหนิส่วนอื่นมีบ่ครับบ่มีหยังนะครับโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นเอามาตัวเดียวนี่บ่ อ่ะพี่ฝากเบอร์โทรเนี่ยพี่
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
แปดหกเก้าสองครับ
แปดหกเก้าสองพี่หยังครับพี่
ปานสันครับ
อ่าพี่สันบ่
ปานสันแมน
อ่าพี่สันเนาะโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่ ตัวทั้งหลังนี่บ่แม่นบ่
บ่ครับของเพิ่นดอกนี่
ครับผม อยู่ไสครับพ่อเดี๋ยวผมถ่ายทั้งนี้ก่อนเด้อแป๊บนึงครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับตัวนี้ของพี่บ่
แม่ของมาดามที่ว่ามาน้ำกัน มาดาม
อ๋อครับผม ตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่
อ่ามาดามเปิดไว้แสนเอ็ดจ้ะ
เปิดไว้แสนเอ็ดเป็นลูกของตัวไหนครับพี่
ลูกบ่แน่ใจว่าชัดเจนแต่ว่ามันเป็นท้องหกแปดในท้อง
อ๋อทอง เค เอฟ หกแปดบ่ ตัวนี้นะครับทอง เค เอฟ หกแปดจักเดือนแล้วพี่
ห้าเดือนรับประกัน
ท้องห้าเดือนนะครับท้อง เค เอฟ หกแปดไว้ห้าเดือนแล้วนะครับมีใบมีหลอดครบนะครับส่วนสูงของงวดตัวนี้ได้ลูกมาจากโตพี่
นี่ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองนะครับอยู่ที่ท้องเพิ่นนี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบแข้งขาทุกอย่างดีเบิ่นเนาะ
ดีค่ะรับประกันให้
รับประกันให้เลยนะครับตัวนี้ ตกใจงัวเลย <laughs> คนไทยก็สิแล่นเพราะคนไทยได้เด้นี่ <laughs> เอามาเบิ่งทั้งพี่นะครับนี่โค่นหางใหญ่ๆโค่นหางใหญ่ๆเครื่องเพศดำๆแข้งขาสวยงามนะครับผมนะครับ ท้องไว้รับประกันท้องท้อง เค เอฟ หกแปดบ่อ่าท้อง เค เอฟ หกแปดนะครับตัวนี้ เปิดจักบาทก็พี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเพิ่นเปิดราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทนะครับรับประกันท้องพร้อมนะครับผมอ่าตัวนี้ท้องที่สองแล้วล่ะนะครับผมผู้ใดสนอกสนใจ <laughs> สนบ่แม่ <laughs> สนบ่นี่แม่เพิ่นมาหางัว <laughs> มาเบิ่งเอาไปเลี้ยงเอาไปขายกันเนาะ นะครับผม โอ้
ว่ามันบ่เคยเข้าตลาด
เอ้า มีมีตัว ของพี่มีอีกบ่ เอานะครับของเพิ่นเอามาหลายอยู่
ของมาดามอันนี้ของมาดาม ตัวนี้จะเป็นแม่สาวแต่ว่าแม่สาวผสมหมดเพราะมาจากของเดียวกัน
ตัวนี้เป็นแม่สาว แม่สาวพร้อมพร้อมผสม
ผสมมาแล้วค่ะ
อ๋อผสมมาแล้ว ตัวนี้
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าๆโค้มตัวมาหรือจังได
ใบค่ะ
ตัวนี้มีใบสุตัวเป็นบ่
แม่นมีใบทุกตัว
อ่าตัวนี้เพิ่นผสมไว้เดือนกว่าๆแล้วนะครับมีใบมีใบมีหลอดสุโตนะครับผมตัวนี้ผสมตัวใดไว้ครับพี่นี่นี่ใบเพิ่น บักหลายเลย
ลงเด ตัวนั้นผสมไว้แสดโรเบิร์ต
อ่าตัวนี้เนาะ
แม่น
ตัวนี้ผสม วาย แซด โรเบิร์ตนะครับนี่ตัวนี้เด้อนี่ใบใบผสมเพิ่นนะครับนี่เพิ่นมีใบพร้อม วาย แซด โรเบิร์ตนะครับนี่ มือผสมตั้งแต่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเดือนเดือนหกนะครับหกห้า
เดือนหก จ้ะเพิ่นเขียน
นะครับ
อะไรอย่างนี้
กำหนดข้อนี้ยี่สิบหกเดือนสี่หกหกนะครับอ่ะตัวแรกนี่เปิดจักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดสามสิบเก้าค่ะ
ไอ ตัวนี้เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทบ่แพงเนาะครับเนาะสามหมื่นเก้าพันบาท
รับประกันตำหนิมาทุกตัวคือเก่า
ประกันตำหนิทุกโตนะครับเอาสามหมื่นเก้าพี่น้องตัวนี้ตัวบักใหญ่นะครับสูงเงา รับประกันตำหนิทุกอย่างคือกัน เพิ่นผสมไว้มีใบมีหลอดครบคือกันนะครับล่อให้มันตัวท้องเอาเนาะ
แม่นไปรุ่นเอาค่ะ
ล่อครบกำหนด นะครับรุ่นเอารุ่นเอาเพิ่นว่า เอาเบิ้งตัวนี้จักบาทครับนี่
ตัวนี้นี่เปิดไว้สี่สิบห้าค่ะ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทผสม
ผสมซีไว้หนึ่งหกสอง
นะครับผสม ซี วาย หนึ่งหกสองนะครับตัวนี้เด้อนี่ตัวนี้นะครับพี่น้องอ่ะ นะครับพี่น้องเพิ่นผสมไว้ทุกตัว
มาจากของเดียวกัน
นะครับงัวมาจากอ่าคอกเดียวกันเนาะมาจากคอกเดียวกันนะครับเปิดราคาไว้แล้วนะครับตัวขาว
ตัวขาวนี่ท้องหกเดือน
มาเบิ่งตัวขาวน้ำนะครับตัวขาวนี่ท้องหกเดือนนะครับผม
ท้องยังก่อนพี่เบนท้องอะไร
ท้องตัวใดครับพี่
อาปาเช่อาปาเช่
ท้องอ๋อท้องอาปาเช่นะครับเนาะ
นั่นจะท้องวัวเพื่อน
อ๋อได้จักเดือนแล้วครับ
หกเดือนค่ะ
ท้องหกเดือนส่วนสูงอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ แข้งขาตำนี้ส่วนอื่นรับประกันเบิดเนาะพี่เนาะ
ประกันค่ะประกันประกันจ้ะ
ประกันเบิดแต่มิตรหูซอย
นี่เจ้าของงัวเพิ่น มีที่หูสอยหน่อยนึงเพิ่นว่านะครับ
แมน
ว่าหูน้ำบักจับ
นอกนั้นก็รับประกันเบิดต้นนี้ท้องหกเดือนนะครับพี่น้องอ่าใกล้คลอดแล้ว ท้องที่เท่าไรแล้วครับ
ห้องที่สามจ้ะ
ท้องที่สามเนาะให้ลูกดกนะครับตัวนี้ให้ลูกดกเปิดราคาไว้จักบาทครับผม
สี่หมื่นสี่จ้ะ
สี่หมื่นสี่พันบาท
รวมส่งร้อยกิโล
ถือ ร้อยโลส่งพี่เห็นบ่ เอาถือว่าถึงนะครับ สี่หมื่นสี่พันบาท
แม่บักไงไม่ได้ขายอยู่
อืม เราเราบอกว่าตั้งไว้สำนียังไม่ได้ขายอยู่แล้วว่า ขายยากบ่ช่วงนี้
ขายยากจะเฟือนอันนี้มันไปออกลูกเติร์กลูกแม่กับพวกขาดทุนได้หนิ
มัน แม่น
ห่วงสิล่ะ
เพราะว่ามันมันโตใหญ่เนาะ
แม่มันตัวใหญ่ไม่ได้ขาย
แต่ว่ามันยัง เอ่อต่างสีซื่อๆกันคนบ่ถือสีก็เอาไปเลี้ยงสบายๆ เอารุ่นเอาว่าลูกมันสีสีหยังเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับผมแต่ว่าประกันท้องประกันม่านเรียบร้อยนะครับมีสำนีเนาะ
จ้ะมีสนิทละ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสามจ้ะ
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
ห้าเก้าสามเก้าจ้ะ
ห้าเก้าสามเก้า
ธนเดชฟาร์มหวยมันกาฬสินธุ์
ธนเดชฟาร์มนะครับเนาะกาฬสินธุ์ เอาทายไปทายมาง่วงกับเดือด่าคนทั้งคุณ <laughs> โอเคไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับผม เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเอ่อตัวต่อไป เอาหวัดดีครับพ่อหวัดดีครับผม พ่อเพิ่นบอกว่ามาเบิ่งงัวหูไอ้แน่หูอีหลีอีหลอนะครับนี่ ตัวนี้สไตล์ไอ้ฮินดูบาซินนะพ่อเนาะ ฮินดูบาซินนะครับผมสวยๆเลยเอาฝากฝากไอ้ เอฟ ซี นำผู้ใดอยากเบิ่งงัวหูอยากเบิ่งเอ่อฮินดูบาซินนะครับผมนะครับนี่ทายงัวหูตัวนี้เบิ่งตัวนี้เป็นแม่สาวบ่พ่อ ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับผมได้ ได้จักจักเดือนจักปีแล้ว สองปีกว่า เอาเบิ่งหน้าตาก่อนพี่น้องเบิ่งหูมันก่อนนี่ หูเงี้ยวๆนะครับหูเงี้ยวๆฮินดูบาซินเลยนี่นะครับ ตัวนี้ผสมไว้เรียบร้อย ตัวนี้ใบเกิดตัวนี้แม่นบ่อ๋อ วีโก้นะครับตัวนี้วีโก้แชมป์ตัวนี้เพิ่นเพิ่นใบเกิดเพิ่นเด้อนะครับ นี่นี่นี่ใบเกิดเพิ่นมีครบนะครับนี่ อ่ามีใบรับประกันพร้อมเนาะพ่อเนาะมีใบเกิดพร้อมเดี๋ยวผมถ่ายรอบๆตัวให้เบิ่งก่อน นะครับ โอ้งามนะครับพี่น้องงัวตัวนี้งัวหูตัวนี้งามนะครับผมแข้งขาเครื่องโบดครบเครื่องนะพ่อเนาะ เครื่องโบดครบเครื่องเลยนะครับนี่ นี่ นะครับ โฉมงามนะครับผมส่วนสูงอยู่ที่ประมาณอ่าร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบนะพ่อเนาะ ประมาณนะครับโดยประมาณร้อยห้าสิบ ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นมีบ่ครับ บ่มีตำหนิหยังเนาะ พ่อเพิ่นว่าบ่มีตำหนิหยังนะครับนี่เบิ่งสูงสง่าเลย อ่าเดี๋ยวเช็คราคากันนะครับผมพ่อเปิดไว้หลายไปได้พ่อ ฮะ เจ็ดหมื่นเจ็ด พ่อเพิ่นเปิดไว้งัวแม่สาวนะครับเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทถือว่าบ่แพงนะครับพี่น้องงัว งัวสไตล์ฮินดูบราซิลโตบักใหญ่นะครับผมนะครับ ต่อรองได้นะครับเดี๋ยวทายทายแวดล้อมทั้งหลังให้เบิ่งนำ นะครับ นี่ ทายแวดล้อมให้เบิ่งทั้งหลังนะครับโคนหางเครื่องเพศนะครับ ตำนี้บ่มีหยังบ่พ่อ อ่านมซีลึงสวยๆเนาะนี่นะครับเบิ่งความงามเบิ่งน้ำมัน สวยๆเลยตัวนี้ อ่า ฮินดูบราซิลสวยๆนะครับผู้ใดสนอกสนใจพอเราเปิดไว้เจ็ดหมื่นเท่าไหร่พ่อ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท โอ้หาอยู่บ่ควรพลาดนะครับผมเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้งวดตัวนี้ปีกว่าบ่พ่อ สองปีกว่า อ่าเพิ่นมีใบเกิดอยู่งวดตัวนี้สองปีกว่าๆนะครับผมอ่า รับส่งพร้อมพร้อมส่งนะครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะพ่อ ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
สี่แปดเก้าหก
สี่แปดเก้าหกพ่อยังครับพ่อ
พ่อสมานไตรภูมิ
พ่อสมานไตรภูมิมาจากไสครับผม
ยโสธร
ยโสธร อืมเคยผมเคยทายพ่ออยู่ยโสอยู่เป็นบ่
อดีตกำนัน
อ๋อพ่อกำนันเก่าเนาะพ่อกำนันนะครับพ่อกำนันอยู่เชียงหวางยโสธรพุ่นละ นะครับเพิ่นเอางัวมาเปิดราคานะครับงัวหูสวยๆนะครับฮินดูบราซิลตัวนี้ นะครับเปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทพร้อมส่งนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเอาโอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับผมผู้ใดสนอกสนใจโทรเข้ามาทักเข้ามานะครับผมพ่อกำนันเก่ามาจากยโสธรเลยนะครับมื้อนี้มาตลาดบ้านหันเฮานะครับผม เอาคลิปแรกนี้นะครับพี่น้องปิดท้ายไว้ซ้ำนี้นะครับผมผู้ใดสนอกสนใจเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วนะครับต่างๆก็โทรเข้ามาสอบถามกันแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับคันบ่ชัวร์จังใดก็สอบถามเจ้าของงัวอีกทีนึงเพื่อความแน่ใจในการซื้อขายกันสิบ่ได้มีปัญหานะพ่อเนาะนะครับ อ่ารับประกันทุกอย่างทุกแนวนะครับถามเพิ่นให้ดีก่อนสิซื้อนะครับเนาะโอเคขอบคุณหลายๆครับพ่ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับ โอเคคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับสวัสดีครับ